คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรม
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน รายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยรัวตาชีน <coughs> อาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตเม้งพ่อพี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัย นำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นมาบอกมาเล่ามาแลงกันพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาตี 5 ครึ่งถึงตี 6โดยประมาณ ทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังเรา <coughs> สวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่หน้าตุงแจงแรงเป็นภาษาใต้บ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็พบกับหลวงเกียรติด้วยเช้าๆพ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่ในเทศกาล <coughs> ทอดกฐินกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็หลายๆวัดก็ได้ผ่านมาแล้วหลายๆวันพ่อแม่พี่น้องก็ทอดกฐินศรัทธาญาติโยม <coughs> ตลอดถึงผู้ใฝ่ดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านได้วางในจิตใจว่า ชาติในปีนี้ต้องทอดฐินหลายๆวัดพ่อแม่พี่น้องเพื่อได้เป็นอานิสงส์ เพราะตั้งแต่แรมค่ำจนถึงเดือน 12 ปีนี้รู้สึกว่าจะสิ้นสุดการทอดกฐินประมาณวันที่ 15เดือนนี้พ่อแม่พี่น้องพฤศจิกาเพราะว่าเราลอยกระทงกันแล้วพ่อพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ขาดไปไม่ได้รายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยพ่อแม่พี่น้องได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพล รองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยวัดตาจีน แต่เรารู้ในนาม <laughs> กันดีว่าพอตันวันศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนไม่ว่าจะเป็นคน <laughs> อายุสักเท่าใด 80 90หรือว่าร้อยเหลือปีแต่ยังอยู่เลย ตลอดถึงเกิดเหล็กว่าจนจำได้แล่งได้คาโรจากวัดประสิทธิชัยโรวัดตาชินดีแต่หลวงเกียรติในแล่งวัดเต็มบางทีท่านผู้ฟังก็ไม่รู้ว่า <coughs> เข้าใจว่าวัด ประสิทธิชัยนี่คือวัดน้อยก็คือวัดตาจีนอยู่แก่แม่น้ำตาจีนปัจจุบันนี้กลายเป็นแม่น้ำตรังท่านผู้ฟังทั้งหลายใจต้องเกลื่อนน้ำหมากวันนี้ก็เพราะว่าต่อเช้าท่านผู้ฟังทั้งหลายต่อเช้าก็คือวันนี้วันที่2พระเดชพระคุณหลวงพ่อ <coughs> ได้ตอดกฐินท่านผู้ฟังทั้งหลายตอดกฐินสามัคคี ในวันที่3พฤศจิกาท่านผู้ฟังทั้งหลายคืนนี้ก็สมโภชเตวัดพ่อแม่พี่น้อง พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็บอกว่า <coughs> ตรงนี้ก็มี <coughs> ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง คุณทรงกรดระว่างวงพ่อแม่พี่น้องเป็นประธานบทใหญ่ในการที่ว่าเป็นเจ้าภาพกฐิน ก็มีคุณระพีพองบุปกิจพ่อแม่พี่น้องอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ของวัดตาจีนนี่พ่อแม่พี่น้องท่านก็ได้ <coughs> บอกว่า มาตอดกฐินให้ทุกๆปีพ่อแม่พี่น้องพอศรัทธาซาบซึ้งในพระเดชพระคุณพ่อตานวันพ่อตานมงคลสิทธิการหรือว่าพ่อตานพระประสิทธิสู้คบสู้ปนหรือว่า <coughs> ถ้าเราเรียกภาษาบ้านเราเจ้าคุณจำนงพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้บอกกันว่าศรัทธาญาติโยมมาพร้อมกันลุยจัดพ่อแม่พี่น้องพร้อมกับ <coughs> กองศรัทธาญาติโยมที่ทำวัด ชาววัดเย็นกองวัดตาจีนพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกกวางล่วงเกียรติแล้วรายการซึ่งทำจากวัดประสิทธิชัยก็เป็นกระบอกเสียงบอกไปถึงผู้มีสุดมีสัตมี ศรัทธา ในความเลื่อมใสในพุทธศาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าต้องแลงให้มากสักนิดตรงนี้เพราะว่ารายการเที่ยงธรรมจากวัดประสิทธิชัยก็กำเนิดเกิดมาจากวัดตาจีนพ่อแม่พี่น้องตรงนั้นก็เป็นเวลาหลายๆปีแล้วตรงนี้ก็บอกเหล่า90กันไปเพื่อว่า จะได้มาทำบุญนึกถึง พระเดชพระคุณ หลวงพ่อหรือว่าเจ้าคุณจำนงโดยเฉพาะในศรัทธาของวัดเขาแก้วพ่อแม่พี่น้องหรือว่ากลุ่มใกล้เคียงตำบลนาเมืองเพชรตรงนั้นก็ถือว่าพระเดชพระคุณเคยไปจำพรรษาที่วัดเขาแก้วตั้งแต่ปี40พ่อแม่พี่น้องเป็นตั้งแต่ปี42จนถึง46ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ได้ <coughs> ทำการเป็นคนริเริ่มสร้างวัดเขาแก้วจนสวยงามศรัทธาญาติโยมไม่ว่าจะเป็นโยตรงไหนก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องตำบลนาเมืองเพชรหรือว่าเทศบาลโรจัดพระเดชพระคุณอย่างดีพ่อแม่พี่น้องต่อเจ้าตอดกฐินเลวไม่ว่าจะกวางผู้ใหญ่กำนันอบต.หรือว่าเสียงตำทรงตำซ้ายตรงนี้กวางเลวว่าวัดตาจีนก็ตอดกฐินวันไหนตอดจินวันไหนแต่แรงเป็นภาษาใต้มันเราก็บอกได้ว่าต่อเช้าวันที่3พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าลงเกียกโยวัดตาจีนทุกวันท่านผู้ฟังต่างไล่สุมอาหารลุยมัดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็มากันมากมายไกลกองถ้าได้กว้างรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยแล้วต้องการออกซุ่มออกบูธพ่อแม่พี่น้องว่าจานนี่อย่างก้าวหม้อแกงหม้อก็อย่างไรก็ได้ติดตามแล้วรู้สึกว่าเป็นฝีมือเองลูกหลานร่องร่ำคนช่วยกันมาบอกได้เพื่อแจ้งความจำนงได้พ่อแม่พี่น้องว่าต่อเจ้าวัดตาจีนมาเลี้ยงคนรักนิดนึงก็ตอดกฐินสามัคคีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตามมาปัจจัยที่ได้ก็ พ่อแม่พี่น้องบูรณาเสนาสนาเพราะว่าวัดตาจีนนั้นเป็นวัดที่ว่ามีสำนักเรียนท่านผู้ฟังทั้งหลายปริยัติธรรม ตรงนี้ปริยัติธรรมบางทีศรัทธาญาติโยมก็กว้างเลวก้าวใจอยากท่านผู้ฟังทั้งหลายก็บอกว่าพระเด่นได้มาต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างไรก็พ่อแม่พี่น้องมาเรียนที่วัดตาจีนตรงนี้โรงเรียนวัดตาจีนเราก็เปิดเรียนเปิดสอนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ไม่ได้ก้าวเนื้อหาหลักธรรมคำสอนมากมายไกลกองพออยู่ใน วันตอดกฐินท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็บอกแล้ว90โลกล้านนะต้องการเรียนหนังสือตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 หนักต่ำจันสีจันโตจันเอกก็ไปเรียนที่วัดตาจินได้พ่อแม่พี่น้องร่วมเกียรติก็เร่งรวมปรับรวมวันนี้ก็เร่งเรื่องตรงไหนพ่อแม่พี่น้องก็เร่งเรื่องความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ว่าโลก นี้กว้างใหญ่สำหรับคนใจกว้าง โลกนี้อ้างว้างสำหรับคนใจแคบโลกนี้กับแคบสำหรับคนเห็นแก่ตัวโลกนี้ไม่น่ากลัวสำหรับคนเสียสละ <laughs> พ่อแม่พี่น้องวันนี้ยก บทกลอนแต่ว่าเป็นกลอนเล็กๆน้อยๆว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงได้มั่ง คนเราจะแลกว้างทำไรก็ตามท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เกิดความยิ่งใหญ่มันจะเกิดจากใจตัวเองก่อนชีวิตติดสร้างสรรค์ในยุคปัจจุบันที่ก็บอกกันว่าเราจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าเราต้องเดินอย่างอ้างว้างเดียวดายไหมก็พบกับคนที่ว่าใจแคบและท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าถ้าเราใจกว้างนี่พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเปรียบเทียบกับมหาสมุทรไม่ต้องเปรียบเทียบกับนู่นนี่นั่นแต่ว่าเปรียบใจเทียบกับใจเรา ว่าเราทำอะไรอยู่ต้องตั้งคำถามท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต้องทำคำถามเราจะมีคำตอบว่าเราต้องทำสิ่งนี้ให้มันเติบโตเมื่ออาตมาล่วงเกียรติปะเนี่ยตัวเย็ดเย็ดเต่าเต่าเต็ดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็บอกเล่ากันบอกว่าถ้าทำไรเลยต้องคิดให้เท่าเท่า เพราะคนตัวเย็ดต้องทำสิ่งใหญ่ๆมันจะประสบความสำเร็จเกิดความภาคภูมิใจแต่ถ้าคนตัวใหญ่ๆต้องทำสิ่งเล็กๆประสบความสำเร็จมันก็น่าดีเพราะก็ตัวเท่าแต่จริงๆแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้มากมายก่ายกองโดยเฉพาะยุคปัจจุบันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะเห็นว่าหลากหลายมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในบ้านนี้เมืองนี้แต่เราเห็นว่ามันเกิดความวุ่นวายคนละวนละเวงหมดแต่ว่าธรรมะนะท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้า ไม่เราไม่ใบอกใบใช้ในบางเรื่องเราจะพบสิ่งไรก็แล้วแต่ที่เรา <coughs> ต้องแบ่งบุญวันแต่หลวงเกศก็ย้ำกับท่านผู้ฟังเป็นเสมอว่าเราต้องมีสติท่านผู้ฟังทั้งหลายสติความระลึกได้แปรตรงตัวนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแปรตัวนี้ให้เข้าใจกับชีวิต แล้วเราจะคนจะมีสติแล้วมันจะเกิดความผ่องใสเมื่อเรายกตัวอย่างว่าเราใจกว้าง ยามแต่โลกวุ่นวายพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะประเทศบ้านเราประเทศเพื่อนก็แล้วแต่ ยามโลกวุ่นวายเรามีธรรมะในจิตในใจเราไม่ได้ค่ายธรรมะท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เราออกมาเผยแผ่เพื่อต้องการที่ว่าไอ้คนมีตั้งสติก่อนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายสติก็เปรกันง่ายง่ายนี่พ่อแม่พี่น้องว่าสติความระลึกได้ให้เรารู้ตัวสัมพันธ์ของตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องโลกใบนี้มันจะวุ่นวายสำหรับ <coughs> เราก้าวไปยุ่งเกี่ยวท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าเรื่องไรก็ตาม ถ้าเราก้าวไปยุ่งเกี่ยวมันจะมั่วปัวพันกันมั่วมัดกันพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวเรารู้เท่าทันเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าพ่อแม่พี่น้องรู้เท่าทันไม่แม้ในจิตของเรา มันจะดินจะเต้นจะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเทวะเรารู้เท่าทันเรารู้เก็บเคียงเราสามารถยับยั้งได้ ตรงนี้คือการใช้สติพ่อแม่พี่น้องสติความระลึกได้แต่ว่าตัวสติเนี่ยลงเครียดจบแรงเลยพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่รู้จักแต่คนตัวเดียวแต่ว่าตัวสติเราใช้ชีวิตประจำวันท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่พุทธเจ้าได้ตรัสไว้เสมอพ่อแม่พี่น้องแลงกันจนต้องจำขึ้นใจแต่ปฏิบัติกันต่อไปว่าถ้าผู้ใดอยู่บนพื้นฐานของความประมาทพ่อแม่พี่น้องผู้นั้นเป็นบ่เกิดแห่งความอายนาแห่งความตายพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าผู้ใดไม่เกิดด้วยความไม่ประมาทผู้นั้นยอมจะยับยั้งในสิ่งนี้ได้ โลกใบนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะปีพ.ศ. 2567นี่พ่อแม่พี่น้องเราเอ็นก้าวกราวกันมากมายกายกอง40 ปีอายุที่เกิดมา100 ปีที่เกิดมายังไม่เคยเห็นแต่ปัจจุบันนี้เห็นหมดพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นการครองตนครองคนครองงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องใช้ชีวิตประจำวันเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่เราแทบจะรับไม่ได้บางเรื่องถ้าเป็นเราแต่ว่าเราใช้ต้องรับได้เพราะเราก้าวใจเต่าทันพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วโลกใบนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอดีตกาล 2,000 เลือปีแล้วว่ามันวุ่นวายเตนีวุ่นวายนอเตนีสับสนนอท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ลงเกียรติแรงปราบร่วมท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่บอกว่าแรงตรงนี้ปั๊บบางคนที่ศึกษาธรรมะพ่อแม่พี่น้องก็จะก้าวใจในวิธีลักธรรมว่าอ๋อเตนีวุ่นวายนอเตนีสับสนนอแต่คนคำพูดก้องใครแต่เป็นชอบนักธรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ลงเกียรติไม่จะเลยเพราะว่าให้ท่านคิดเองแต่ว่าบางท่านที่ได้ศึกษามาพอลักธรรมคำสอนท่านผู้ฟังทั้งหลาย มนุษย์เรารู้แล้วมาปฏิบัติแล้วยังเอามาโบเพื่อน พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใด <coughs> ที่ว่ารู้แล้วรู้เฉพาะตนท่านผู้ฟังทั้งหลายเรารู้เองเราปรึกษาเองเราทำให้ตัวเองมันมีความสร้างสรรค์ในพ่อแม่พี่น้อง กระเรื่องสร้างหนึ่งเราเปิดใจกว้างเราไม่เปิดใจแคบโลกนี้จะอ้างว้างสำหรับคนใจแคบนั่นมันก็ตกทองแต่ถ้าเรารู้ธรรมะแล้วเราไม่รู้จักทำไรนี่พ่อแม่พี่น้องช่วยสร้างสรรค์ให้มันเกิดประโยชน์ ช่วยสร้างสรรค์อย่ามันเป็นโทษท่านผู้ฟังทั้งหลายในโลกนี้จะอยู่สดใสสวยงามความเห็นแก่ตัวพุทธศาสนาสอนทุกคนท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราเห็นพุทธศาสนาที่ตกยำยี่ตกตีติ้งอย่าพ่อแม่พี่น้องเราต้องเชื่ออู้ไหวอู้แต่แรงภาษาบรรเรา แต่ว่าถ้าเชื่ออู้ไหวอู้ภาษาบรรเราต้องแปลนิยามความไม่พ่อแม่พี่น้องสัตตาที่ควังตั้งปากลาและลงเกียรแรงตายแรงเร็วหลังเลี้ยวเลยวันนี้รู้สึกว่าแต่จริงๆแล้วการแต่ว่าเรารู้ ไหวส่วนหนึ่งพิจารณาส่วนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องถือว่าภาษาบ้านเราต้องเขียนนิยามความหมายเป็นนั้นแต่ไม่รู้ว่าตกพิษพิษตกก็ไม่จะเป็นเรื่องเถียนแต่ไรท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าความหมายเราเข้าใจด้วยการเราเห็นแก่ตัว เราไม่ได้แก้ปัญหาที่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาการเห็นแก่ตัวของคนทุกๆคนยังตั้งเพอยู่ในเรือพอในว่องว่าใช้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สิ่งใดที่เราได้มาช่วยงามไม่ว่าจะเป็นก้องไม้พ่อแม่พี่น้องที่เราเห็นในโลกใบนี้ที่เกิดความวุ่นวายอยู่ เราจะเสียดายได้ของท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเรามาโดยตำนองกรองธรรมที่ทุกทองไม้เราโดยมากฎหมายที่บ้านเมืองก็บังคับไม่ แต่เราได้มาครอบครองแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องว่ายอมจะเป็นของเราแต่ถ้าจะทำเองชีวิตนั้นมันไม่ใช่จริงๆท่านผู้ฟังทั้งหลาย เดินเส้นทางโลกใบนี้จะสดสวยสวยงามได้ ในเมื่อเราเดินตกตองนึ่งไม่ผิดตำนองครองธรรมซ่องไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองที่เขาตั้งไว้ นี่เลยพ่อแม่พี่น้องผู้ทรงธรรมผู้ทรงศีลทรงธรรมทำในเรื่องสิ่งที่มันเติบโตเจริญไว้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่สิ่งเจริญ <coughs> เจริญอู้เจริญตาเติบโตเจริญไว้ตรงนี้ก็เพื่อว่าให้เราเข้าไปสู่โลกใบไม้ที่กำลังพัฒนาโดยเฉพาะประเทศบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้ามาประเทศบ้านเราในคนลงพิษในเรื่องหลายๆเรื่องใดยังลุยไม่ประเมการลุยกลุยชาติท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะคอเซ็นเตอร์ มิจฉาชีพในแฝงในเทคโนโลยีท่านผู้ฟังทั้งหลายในเมื่อเราใช้เทคโนโลยีเราไม่จำจ้องไม่รู้ว่าจำจ้องเราเข้าใจเลย ว่าเราต้องเป็นคนเก่งหนึ่งในเรื่องเทคโนโลยีเราเป็นคนหนึ่งที่ว่าเราเข้าใจใน <coughs> การใช้เทคโนโลยีตัวซับไร้ไส้ แต่จริงๆแล้วอาตมาก็เล่งอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังว่าเทคโนโลยีนี่เป็นความล้ำสมัยไม่ได้เป็นสิ่งที่ทันสมัยเพราะชาวโลกประเทศก็ใช้เรื่องเร็วก็ ไม่พบมาก่อนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ประเทศบ้านเราประเทศไทยไทยแลนด์นี่พ่อแม่พี่น้องใส่แต่ว่าพี่น้องชาวต่างชาติก็ต้องการมาในประเทศบ้านเรา พ่อแม่พี่น้องพอสาเหตุเดียวก็คือหนึ่งคุณธรรมคนไทยมีรอยยิ้มแต่แสนหวานนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย มีรอยยิ้มแต่แท่นหวานมีรอยยิ้มแต่ว่าสร้างอุดมการณ์สร้างสิ่งที่มีได้โดยเฉพาะประเทศการทอดกฐินนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าแรงเทศกาลอื่นไม่ก้าวก็ต้องแรงเทศกาลทอดกฐิน คนมาทำบุญไม่ว่าวัดไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะเกิดความอิ่มเอิบในใจ ยกตัวอย่างต่อเช้านี่พ่อแม่พี่น้องมาทอดกฐินวัดตาชีนก็มีความพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพุทธติโสพลพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะ <coughs> ก็เรียกว่าสไตล์ของหลวงพ่อก็คือยิ้มพ่อแม่พี่น้องยิ้มแล้วคำพูดที่สวยงาม ตรงนี้ญาติโยมได้รับได้เห็นได้ชมบารมีแล้วรู้สึกว่าอิ่มเอิบลบตึงเรือนถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องก็คือการทำบุญเป็นเรื่องปกติบริวารกฐินก็คือสร้างเสนาสนะ ตรงนี้เป็นเรื่องจริงๆเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นคนใจฟังก็ตัดเก็บพระพุทธเจ้าบอกว่าเกินให้ท่านเป็นเรื่องที่ว่าต้องการยับยั้งการขี้เนียนท่านผู้ฟังทั้งหลายเรายังทรัพย์สมบัติร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็แล้วแต่ไม่รู้กี่สิบล้าน แต่ถ้าเราขี้เนียนนี่ทำไรได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยังไปเผื่อกิน กินแล้วก็เอมกำสุดท้ายเราก็เกี่ยวไม่ได้กินไม่ลงพ่อแม่พี่น้องตรงนี้มันเป็นปริศนาธรรมแต่ลงเกียรติแรงยินว่ากินไม่ได้เกี่ยวไม่ลงเพราะอะไรเพราะกำสุดท้ายเราเลื่อนล่อนเอมแล้วแต่ผู้ฟังทั้งหลายแต่แรงว่าชาวบางคนก็จัดโกปีกินน้ำจ้าลงเกียรติแรงว่ายังจ้านจ้าบรากกพอบันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ กรรมสุดท้ายเรากินไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นปริศนาธรรมว่าเราทำเพื่ออยู่ลงเกียรติก็ยกว่าเปรียบเหมือนนกกันพ่อแม่พี่น้องนกอ้ากินกลางวันตื่นเช้าเลื่อนตาเกรกพอเห็นดวงอาทิตย์ปั๊บนกก็เริ่มประกอบอาชีพในการ ประกอบอาชีพในการสร้างอาหารเพื่อกินแต่พอว่าดวงอาทิตย์หลับก็ฟ้าพ่อแม่พี่น้อง สายตาของนกก็ฟ้าฟางถึงเวลาหลับเวลานอนแล้วทำให้สุขภาพของนกนั้นสมบูรณ์แบบทุกประการท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่แตกต่างกับมนุษย์อันประเสริฐเลิศตั้งปัญญาแต่พระพุทธเจ้าให้ท่านเชิญท่านผู้ฟังทั้งหลายตามมาน้ำรุ่มงามคำมากลางคืนก็เป็นกลางวันกลางวันก็เป็นกลางคืนทำจนหล่อนตัวเองลืมแลตัวเองว่าสุขภาพเราย่ำแย่สุขภาพเราพอเสียทิพย์ขึ้นไปเป็น <coughs> ก็อยากเรียกพ่อแม่พี่น้องเป็นตั้งยา เป็นที่พักของเรือนโรคไม่ได้เจริญไว้แล้วทำให้โรคร้ายกายเจ็บก้าวมาคุกคาม ท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงไหมก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆท่านผู้ฟังโรคมะเร็งนี่โรคมะเร็งโรคร้ายที่รักษาไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง ในยุคอดีตแต่ผ่านมาไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่คำว่าคนไหนได้เป็นโรคมะเร็งนั้นนั่นได้รู้เข้าสักทีแต่ปัจจุบันนี้ติดชาติโดยเฉพาะประเทศไทยบ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะไรล่ะพ่อแม่พี่น้อง อาตมาบอกว่าหนึ่งความเครียดสะสมความเครียดสะสม สองก็คือเราไม่รู้ธรรมที่แท้จริงท่านผู้ฟังทั้งหลายพอรู้ธรรมะจักอีกดอกมาโบมาแล้วบอกวันนั้นปันนี้แต่ที่ความไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดไม่มีละไม่มีโรคผู้นั้นเป็นลาภอันประเสริฐท่านผู้ฟังทั้งหลายเขายังแต่จริง เรารู้เต่าท่านรู้ความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องโลกนี้ก็สดใส ถ้าไม่น่ากลัวสำหรับคนที่เสียสละเราเสียสละได้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เรารู้ว่าไม่ว่าโลกนี้โลกหน้าโลกไหนก็แล้วแต่จงอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันมันเป็นซีซั่นในการเปลี่ยนแปลงพ่อแม่พี่น้อง มันอาจจะรู้ช่วยรู้ไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นมากมายไกลกองปัจจุบันนี้ก็ว่าอาจารย์ในตกยุคตกทันสมัย ไม่ว่าเรื่องไรไม่ทันคนเราโยไม่เป็นตัวของตัวเองท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราโยเราตกใจกับความเปลี่ยนแปลงมากมายไกลกอง โดยเฉพาะกิเลสนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายกิเลสคือความอยากพ่อแม่พี่น้อง อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้แม้แต่เรื่องเปื่อนก็ไม่เว้นท่านผู้ฟังทั้งหลายสืบกันจนนู่นแหละนั่นคือความอยากพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าความอยากนี่มันปกครองตั้งแต่จันไหนกันต่อไหนจนมาถึงตัวเรา ไม่ว่าจะจันคนน้อยก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องถ้าตกในเรื่องความยาก ปล่อยความยากมันเกิดขึ้นมันเกิดได้เหล่าพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่ตามมาคือความโลภความหลงโลภแล้วอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้ก็ทำให้ลุงตุงนั่งหมดเลยพ่อแม่พี่น้องจับต้นจนปลายไม่ถูกบางคนลมสลายพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็สุดท้ายก็คือปลิดชีพของตัวเอง ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องพอเกิดความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเพนแต่ถ้าเรานึกถึง40 ปีที่ย้อนหลังมากินผักริมรั้วท่านผู้ฟังทั้งหลายปลูกผักปลูกหญ้าตามเกลือเนื้ออะไรก็ <coughs> น้ำบานเนื้อเกลือบานตายแบ่งปันกันแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เกิดเป็นการซื้อขาย ตามว่ามันได้เพลกมันก็ไม่ได้เพลก แต่ว่ามันก็ว่าคนกินไม่ได้ปลูกคนปลูกไม่ได้กินท่านผู้ฟังทั้งหลายมีอะไรกันมากมายก่ายกองแต่จริงๆแล้วตรงนี้มันอยู่เป็นความเปลี่ยนแปลงเพนท่านผู้ฟังทั้งหลายลองเคียดก็ฝากสักนิดนึงว่า ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะนี่พ่อแม่พี่น้องเรารู้ตัวสติความลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวท่านผู้ฟังทั้งหลายธรรมะก็พุทธเจ้าเราไปเราโยบานกวันที่7ไปวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายไปรับศีลสมาทานศีลอยู่วัดแก่ๆโดยเฉพาะงานกฐินนี่พ่อแม่พี่น้อง วัดแก่ๆแก่ๆเรื่นแก่ๆบ้านอย่าตุ่มเด็ดขาดท่านผู้ฟังทั้งหลายให้ความสำคัญอย่างน้อยๆเราไม่เวียสักบาทนึงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าเรายังพักริมรั้วหญ้าริมรื่นแต่เราปลูกไว้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ก้องกินได้ มาเป็นผลิตเป็นอาหารท่านผู้ฟังทั้งหลายบาปรุงเป็นรสเป็นโน่นนี่นั่นก็ต่อจิ้นกลางวัดกลางบ้านเรื่องเรานี่เรายังกะลุยมดแกงไอ้หม้อเต้าเต้าท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าแกงเลียงแกงต้มแกงเทแกงไรก็แล้วแต่บอกแกงปากใต้บ้านเรานี่อาตมาเลยรายการนั้นมาเดียวนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายนู่ทำได้ไรเป็นเนี่ยอาตมาก็เล่มาก็นกรายการก็มีก็ปัจจัยว่าน้ำชุบท่านผู้ฟังทั้งหลายกินใหญ่คาด ตรงนี้เป็นยาอายุวัฒนาท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาก็ตกใจแล้วพอตัวเองไม่ค่อยจบแต่ได้น้ำชุบ บ่แม่นน้ำชุบมาซาตายท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าภาษากลางภาษาเหนือภาษาไอ้ไรก็เรียกว่าน้ำพริกแต่ว่าน้ำพริกอ่องบานภาคอีสานภาคเหนือในร้อยหลาแล้วพ่อแม่พี่น้องน้ำพริกตาแดงอะไรตรงเนี้ยหรือว่าไรก็แล้วแต่แต่ว่าบ้านเรานี่ก็เรียกว่าน้ำจุบน้ำจุบเสียกน้ำจุบย่ำไรก็เป็น วิตามินนั้นประเสริฐหล่าหม้อคุณหม้อนั้นตานบอกแต่จำเจอคุณหม้อไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คว้ากันทุกคนกินน้ำจุบหล่าก็ว่าปลอดสารพิษท่านผู้ฟังทั้งหลายกันนั้นเลยเราไปตอดติ้นวัดไหนก็ตำน้ำจุบไปสักหม้อแต่ก็ว่าน้ำจุบมันลงทุนแป้งแล้วแต่ หม้อนึงไล่ตังลงเกกะโรแล้วผมเป็นพี่น้องบอกเราอย่าปรุงหมากเอาใจเกลือกับเคยกับยีปลีนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายกว้านว่าเตรียมหม้อไม่หมากสักนิดแต่ว่าตำไม่ให้เปลืองก็แต่เป็ดท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าไอ้เปลืองก็ทำมากินร้อยเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถ้าว่ากินร้อยก็คนกิน แต่ว่าถ้ากินไม่ร้อยแต่ด้อย <coughs> ก็คนไม่ค่อยกินแต่ด้อยแต่ว่าเราไปทำบุญนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายให้มันเกิดจากจิตจากใจแต่พี่น้องวันนี้แรงเรื่องไรก็ไม่รู้แต่ว่าควักไปถึงทุกคนทุกท่านแล้วพี่น้องเพราะว่าเราก็แล่งกันเรื่องปันนี้เพราะว่าเจ้าก็ควักไปถึง <laughs> คุณปอกเรือนพ่อแม่พี่น้อง คุณแม่จริงแต่มาแต่วัดก็ตอบรับกันร่องวันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านก็เดินทางมาจากหน้าวงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็อยากอบแก้วนำคุณอบแก้วพ่อแม่พี่น้องก็คว้าความคิดถึงรักษาสุขภาพพอท่านอายุมากแล้ว80 90เป็นท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านแต่ว่าถ้ามารายการนี้แต่มาดีใจทั้งปีเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพอรายการที่ ทำจากวัดประสิทธิชัยเป็นจองทางเล็กๆพ่อแม่พี่น้องเยียดๆนี่ไม่ใช่ว่าเต้าตั้มเต้าเดยแต่ว่ามันว่าจะให้ออกได้เล่งบางคนก็กว้างแต่ว่าบางคนก็ไม่เพราะปัจจุบันนี้ก็ว่าวิทยุก็ไม่ไกลกว้างแล้ว ก็ไม่ไกลกว้างอะไรโดยพอ FM แต่ว่าลงเกียรติมาเล่งว่าตั้มว่าจบไม้ก็เป็นหน้าที่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม้ถ้าเป็นหน้าที่ไม่ต้องปฏิเสธว่าจบไม่จบแต่เป็นหน้าที่ที่เราต้องเผยแผ่ธรรมะต้องเผยแผ่สิ่งที่มันดีๆพ่อแม่พี่น้องก้าวกับสู้ฐานผู้ฟังว่าเจ้าโดยเฉพาะทุกเพศทุกวัยแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าคนกว้างก็มากขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายบางทีคนนั้นไปทำมาแล้วหัวรุงวันเราก็เปิดกว้างล่วงเกียรติก่อน เดินทางไปนู่นนี่นั่นบอกเอฟเอ็มในรถยังพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพ่อใหญ่กำนันอบต.เทศบาลนะท่านก็กว้าง อ้อกระจายข้าวพ่อแม่พี่น้องก็ขอเจริญพรขอบคุณทุกหน่วยงานและพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความสำคัญรายการนี้โดยเฉพาะวัดตาจีนพระเดชพระคุณก็กว้างทุกวันท่านผู้กว้างทั้งหลายบางทีลงเกียรติแดงก็ขึ้นกันเลยพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก็แดงด้วยความตั้งอกตั้งใจเพราะว่ามาแดงตรงนี้ก็เพื่อเป็น <coughs> ที่สั้นพ่อแม่พี่น้องเป็นความสร้างสรรค์ให้เป็นกระบอกเสียงเล็กๆไม่ว่าจะเป็นข่าวสารไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าแต่อยู่ในวงของธรรมะแต่บางทีแต่งโน่นนี่นั่นไปมั่งก็เป็นเรื่องของการที่ว่า <laughs> มันอิงกับสิ่งเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้ตัวเติมท่านผู้ฟังทั้งหลายแรงแล้วฟังแล้วเข้าใจง่ายท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นภาษาบ้านเราแต่ช่วยกันแรงช่วยกันฟังถ้าเราคนไทยไม่แรงภาษาไทยแล้วใครจะแรงภาษาบ้านเรา เมื่อเราทำบุญแล้วพ่อแม่พี่น้องเราพุทธศาสนานี้ถ้าเราตึงเทศกาลตอดกฐินถ้าคนพุทธไม่ตอดกฐินนำศาสนาอื่นศาสนาอื่นก็มาทำไม่ได้พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าเรา พระองค์ทรง <coughs> พระสงฆ์องค์สามเณรที่เป็นปัญจาอยู่ตามเส้นรวบตัวประเทศนี้ถ้าเราแม้กำลังใช้กันท่านผู้ฟังทั้งหลายเรากับศาสนาเราก็โยกันไม่ได้พ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วอุบาสกอุบาสิกาบริษัทเสด็จเจ้าฝากไหวเราตึงดูหรือดูการตอดกฐินพ่อแม่พี่น้องเบียร์เอิ้นตองที่เรายังกองลุยมดเรา อธิษฐานจิตว่าปีนี้ชาติต้องตอดทิน9 วัด 10 วัด 2 วัด 3 วัดแต่คาดไม่ได้คือวัดตาจีนต่อเจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณจำนงเรือพระสิทธิโสพลท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าลืมตอดกฐินวัดพอตานวันพ่อแม่พี่น้องยำมิตรโดยเฉพาะยำ โยมมากันถึงว่าตอนนี้เขา <coughs> สมโภชองค์กฐินที่วัดตาจีนประมาณตี 7แล้วผมพี่น้องนำโดยประธานใหญ่ก็คือคุณทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและคุณราพีพงษ์บุปกิจพร้อมด้วยทีมเดือคณะและพุทธบริษัทของวัดตาจีนพ่อแม่พี่น้องรอรับทานอยู่ต่อเช้า <coughs> พ่อแม่พี่น้องมาทำบุญกันได้ออกโรงทานกันได้ตามอัตภาพอัตยาศัยที่เราต้องการพ่อแม่พี่น้องและเวลาหมดเวลาแล้วต้องขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการ คิดอื่นให้ได้อื่นคิดทองให้ได้ทองยศถาบรรดาศักดิ์ในการหน้าเตมั่งคงมั่งคั่งมีร่ำรวยเงินทองพ่อแม่พี่น้องเลือกจ่ายเลือกกินเลือกเก็บ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บกับล่วงเครียดวัดนาโทมิงก็ขอเจริญพร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน